โย่สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR Letgetrich ออนไลน์นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนคือรอตั้งแต่เกมเปิดลง Pre-Register ไปอะไรต่างๆนะสำหรับตัว Metal Valley นะคะ จะเป็นตัวเกมของคนไทยนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันก็คือจะเป็นตัว Morning Moon Village นะคะ เรือของทาง Bitkub JFIN แล้วก็ X10 Game นะคะ ที่เขามาร่วมมือกันสร้างตัวเกม Metal Village นั่นเองนะคะสำหรับรายละเอียดตัวเกมเนี่ย อันดับแรกเลยที่แบบรู้สึกดีมากๆเลยก็คือว่าเขาเปิดพร้อมกัน 3 แพลตฟอร์มเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น PC นะคะ Android แล้วก็ iOS สามารถดาวน์โหลดเล่นได้หมดเลยนะเพื่อนพร้อมกันวันนี้นั่นเอง ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากนะ เพราะปกติเนี่ยอาจจะออกตัว Early บน PC มาหรือว่าตัว Android iOS ก็อดอะไรแบบนี้นะ แต่อันนี้คือมาพร้อมกันเลย 3 แพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเล่นได้แน่นอนนะคะสำหรับตัว Metal Village เนี่ยตอนนี้นะคะในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะเพื่อนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในการมิ้นตัว NFT นะคะออกมาขายบน Marketplace นะคะซึ่งตอนนี้ Marketplace เขายังไม่เปิดนะเพื่อนก็คือ Maintenance อยู่นั่นเองนะคือเกมเพิ่งเปิดวันนี้เองนะสำหรับใครที่ตั้งใจจะมา earn เนี่ยเพื่อนๆใจเย็นๆก่อนนะคือมัน earn ได้แน่แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะให้เราเข้าไปเล่นดูบรรยากาศตัวเกมก่อนนะคะว่า ศึกษาก่อนนะว่าเล่นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะส่วนตัวเนี่ยเข้าไปเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นตั้งแต่เกมเปิดนะเพื่อนก็คือ 5 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับตัวเกมนี้นะคะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากPalworld นะคะเพื่อนแล้วก็เป็นโปเกมอนกับ Morning Moon นั่นเองนะคะที่เอามารวมกันแล้วเกิดตัวเกมนี้ขึ้นมานะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าใครที่เล่น Palworld เป็นเนี่ยก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะคะแต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆเองนะคะว่ามันเล่นยังไงนะอันดับแรกเลยคือเราจะแทนตัวเองนะคะเป็น Hunter Hunter ก็คือเหมือนผู้ล่านั่นเองนักล่าเราก็จะไปล่าตัว monster นะคะ monster โดยที่เราเนี่ยจะต้องใช้ตัว cube นะคะ cube เนี่ยก็เหมือนตัวโปเกบอลนะทุกคนโปเกบอลที่เราแบบว่าขว้างออกไปจับ monster อะไรประมาณนี้นะซึ่งเกมนี้เขาเรียกว่า cube นั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นรูปร่างลักษณะเป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนะทุกคนโอเคเราก็จะขว้าง cube นะคะเพื่อที่จะไปจับพวก monster ต่างๆมาเป็นลูกน้องหรือว่าคนทำงานให้กับเรานั่นเองนะคะลูกน้องในความหมายก็คือว่าเรานะคะสามารถใช้ตัว monster พวกนี้นะคะไปช่วยในการขุดแร่นะคะหรือว่าไปช่วยในการต่อสู้ได้นั่นเองนะคะก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีเล่นไม่ยากเลยเพื่อนๆรวมไปถึง มันจะมีการล่าบอสด้วยนะทุกคนสำหรับการล่าบอสเนี่ยเราก็จะได้ของไอเทมต่างๆมาแบบอาจจะมี drop NFT หรือ drop เหรียญในเกม drop เหรียญโซล่าก็เป็นได้นะแต่ว่าตอนเนี้ยคือเรายังเล่นไม่ถึงบอสนะทุกคนก็เพิ่งเข้าไปเล่นนะโอเคแล้วก็ในส่วนของ NFT ที่เราสามารถมิ้นออกไปขายได้ก็คือมาจากการจับพวก monster พวกนี้นั่นเองนะซึ่งเรานะคะสามารถเอาไปบิวแล้วก็ ไปเป็นตัว NFT มิ้นขายบนตลาดได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตลาดตอนนี้ก็ยังไม่มานะคะอย่างที่บอกแล้วสุดท้ายเลยนะคะเราสามารถ earn กับเหรียญโซล่าได้นั่นเองนะคะจะเรียกว่าโซล่าหรือโซล่าก็ได้เพื่อที่เราจะเอาไปขายเป็นเงินจริงนั่นเองนะคะหลักการก็จะประมาณนี้นะคะมันไม่ได้ยากอะไรนะคะที่พิเศษสุดๆสำหรับเกมนี้ก็คือทาง JFIN นะคะเขาก็มา collab กับทาง Bitkub นะหรือว่า Cubcorp กับ X10 Game ทำให้ตัวเกมนะคะสามารถไฮบริดได้นะไฮบริดก็คือว่าเรานะคะสามารถเล่น cross-chain ได้แล้วก็สามารถมิ้น NFT ไปขายโดยที่เราไม่ต้อง on เกมเราก็สามารถซื้อขาย NFT ได้นั่นเองนะคะเพื่อน เอาล่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพื่อนสามารถมาอ่านตรง white paper ได้นะคือเขาจะมีสอนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเกมมีระบบ craft ระบบ refi แล้วก็เราสามารถดูได้นะว่า cube แต่ละอันเนี่ยสามารถ ใช้วัสดุอะไรในการ craft หรือว่า mission ต่างๆเราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะเพื่อนเห็นปะใครที่เป็นมือใหม่นะคะเราแนะนำว่าให้เพื่อนมาอ่านนะ เพราะว่ารายละเอียดของเกมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าระบบของตัวเกมไม่ได้เล่นยากนะเพื่อนคือสามารถเล่นได้ทุกคนไม่ว่าใครที่แบบ ปกติไม่ได้เล่นเกม PC อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นเกมมือถือเลยจะเล่นได้ไหมนะคะเพื่อนๆลองโหลดมาเล่นดูก่อนนะมาเล่นง่ายมากๆเลยก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปในส่วนของตัวเกมเลยละกันนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมกันบ้างนะ พอเราเข้าเกมมานะคะตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้เรา custom ตัวละครเรานะคะก็เลือกสีผมได้เปลี่ยนทรงผมได้แล้วก็ตั้งชื่อสามารถตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้นะคะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเกมกันเลย ก็พอเข้าเกมมาแล้วนะคะเราก็แนะนำว่าให้เพื่อนนะคะทำ quest ไปก่อนนะฝั่งซ้ายมือก็จะมี quest ให้เราทำนะจะเป็นการสอนเบื้องต้นนะคะแล้วก็เป็นการคุยทำ quest กับ NPC สร้างฐานวิทยาศาสตร์ของเรานะ ก็อันนี้ตอนนี้เราเป็น quest แรกนะน่าจะ quest แรกนะเพื่อนๆทำ quest เก็บของนะจะเป็นพวกเศษเหล็กแล้วก็แร่ทองแดงนะคะที่เราจะต้องเก็บแล้วก็เอาไปสร้าง ฐานของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าเวลาเราตีทีนึงเนี่ย มันจะเสีย energy ด้วยนะสำหรับ energy ในการตีหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเสียอยู่ประมาณ 4 หน่วยนั่นเองนะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ คือเราสามารถไปเติม energy ได้นะ โดยที่เรากลับฐาน แล้วก็เราจะสามารถไปเติม energy ได้ตรงนี้นะ จะเป็นการสร้างโรงงานนั่นเองนะ สร้าง Factory ปื๊บมาแล้ว นี่ปลดล็อก Factory แล้วก็ให้เราไปคุยกับเลเชลนั่นเองนะ ไปคุยกับ เลเชลเพื่อที่จะหลอม เขาบอกให้หลอมอะไรนะ เมื่อกี้ หลอมแท่งทองแดง2ชิ้นนะ แล้วก็ น่าจะอันนี้แหละ แท่งทองแดง2ชิ้น โอเค แล้วก็รอ ประมาณ 20 วิประมาณ 20 วิสำหรับการ หลอมก็จะมีเวลาในการคราฟด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อน กินเวลาอยู่นะ เวลาเล่นก็เหมือนเล่นเกมจริงๆเลยนะสำหรับตัวเกม Metal Village ก็กดรับให้เรียบร้อยปึ๊บ โอเค ภารกิจสำเร็จรัวๆ Crafting Unlock แล้วก็ quest ต่อไปสร้างลูกบาศก์หรือว่า cube นั่นเองนะ โอเค อันนี้ไม่ต้องรอนะคะไปเลย แล้วคุยกับวอลต่อ คือสำหรับใครที่ไม่ได้ปรับเป็นภาษาไทยนะ เพื่อนสามารถเข้าไปตรง setting แล้วก็ปรับเป็นภาษาไทยได้เลยนะ ก็ใครที่ไม่เก่งภาษาเนี่ยถือว่าหมดกังวลไปได้เลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นของคนไทยนั่นเองนะ จึงมีภาษาไทยไม่ต้องห่วงนะเพื่อน โอเค แล้วก็อันนี้อะไรต่อ ก็จะเป็น รางวัลภารกิจ โอเค quest ต่อไปคือให้เราไปทำอะไรอะ ไปออกประตูหลักไปทำ อ๋อ น่าจะจับมอนแล้วปะ น่าจะเริ่มจับมอนแหละ แล้วก็ออกไปจับมอนกัน โอเค อันนี้จะเป็นการจับมอนครั้งแรก จับยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูก่อน เอาเป็นเวล1ละกันนะ เวล5เราน่าจะตุยก่อน ยังไงต่อ จับกด Q โอเค โดนโจมตี คิดว่าน่าจะต้องยิงน้องก่อนนะ แบบรอเลือดแบบว่าใกล้ใกล้หมดอะเหมือน power อะ ในเมื่อเกมบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจาก power <laughs> เราก็จะได้สเต็ป power มานะทุกคน ก็คือให้เรา โจมตีน้อง พอเลือดใกล้ จะหมดหรือว่าน้องใกล้ตายแล้วเนี่ย เราก็กด Q นะ เพื่อทำการจับ เดี๋ยวลองเวล5โอ้โหโอ้โหโอ้ <laughs> ไม่ไหวเดี๋ยวเอาออกได้ปะเนี่ยโอ้ยไม่ได้ โอเค เวล5ยังไม่น่าไหวนะแล้วก็ยังไงต่อเดี๋ยวเรา ลองดู quest ก่อนกด1เพื่อเรียกมอนออกมาโอเค ก็ เอ้ยเหมือนจริงเหมือนจริงแอบขายอยู่ แล้วก็ซ่อมแซมกด C นะเพื่อฮิวน้อง โอเคจะเอาให้ได้เลย เวล5แน่นะนี่ยังดีกว่า เดี๋ยวไปจับเวล1ปึ๊บโอเคไม่ติดคือเราต้องโจมตีก่อน สั่งให้น้องโจมตี กด Z นะนี่กด Z แล้ว น้องก็จะโจมตีหมอนให้เรา แล้วก็กด X เพื่อเรียกน้องกลับมานะ โอเค กด Z เพื่อโจมตีกด X เพื่อให้น้องกลับมาแล้วก็กด C เพื่อฮิลนั่นเอง อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปจับใหม่ ทำไมกดไปแล้ว quest ไม่ผ่านวะ กดอีกทีสิ อ่ะ เรียบร้อยผ่านและภารกิจพอกลับฐานมาเขาก็จะมีประกาศกิจกรรมอะไรต่างๆเพื่อนไปติดตามที่เพจ Facebook ของตัวเกมได้เลยนะ โอเคตอนนี้เราก็จะเดิน quest ไปรัวๆก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะ speed ไปช่วงที่สำคัญละกันนะคะเพื่อนให้เพื่อนดูนะมันจะได้คลิปไม่ยาวเกินนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากอยู่แล้วนะก็คือเราทำ quest ไปก่อนนะคะช่วงแรกไม่มีอะไรมากนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของร้านค้านะเพื่อนสามารถมากดรับเหรียญฟรี 1,000 ได้ทุกวันนะ แล้วก็จะเป็นแพ็คพารากอนนะสำหรับตัวพารากอนเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อพวก ลูกบาศก์อะไรต่างๆได้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเหมือนหุ่น NFT มั้งเพื่อนที่เราสามารถเอาไป เล่นในเกมได้แล้วก็ในเว็บ3ได้ด้วยนะที่เขาบอกนะแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่เปิดนะเพื่อนสำหรับราคาเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะว่าประมาณเท่าไหร่นะ จะเป็น special pack นะเป็นแพ็คเริ่มต้นแล้วก็จะเป็นรูปบากที่เป็นระดับต่างๆขายตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของแพ็ค7วัน login คืออันนี้ก็250นะเพื่อน login 7วันจะได้980พารากอนนะคืออันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะต้อง login 7วันนะถ้าแบบไม่มาครบ7วันก็คือจะไม่ได้นะลองมาดูได้นะคะสำหรับแพ็คต่างๆของตัวเกมก็อยู่ตรงนี้เลย ก็ตอนนี้เก็บเลเวลผู้เล่นให้ถึงเลเวล4นะเราก็จะฟาร์มนะคะเพื่อนฟาร์มของต่างๆเพื่อที่จะเอาไป craft เป็น cube นะคะเพื่อที่จะเอามาจับมอนนั่นเองนะแล้วก็ เดินมาฟาร์มของเรื่อยๆนะ นี่ จะมีพวกต้น อะไรเนี่ย ควอนตัม เราสามารถเอาไป craft เป็นยาให้กับน้อง monster ของเราได้นะ ในส่วนของตรงนี้ ระหว่างนี้เราก็จะฟาร์มแร่นะคะ เพื่อที่จะเอาไป craft เป็นลูกบาศก์นั่นเอง คือเราพยายามจะจับเวล5แต่มันไม่ได้นะทุกคน เราก็โอเคจับเวล3ก็ได้นะ ชิปชิปจะอัพเลยไหม โอเค เรียบร้อย อัพเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้ quest ใหม่ก็มาแล้วนะ คือต้อง ไปสร้าง ท่าเรือขนส่ง ใช้เหล็ก 40 โอเค แล้วก็จะได้รับเหรียญอีก 800 เหรียญนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไป craft ชื่อท่าเรือกันเลย เรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็คุยกับ น้องเชอรี่ จิบ จะเป็นอะไรอ่ะ เป็น quest คำขอหุ่นยนต์เนาะ เฮ้ยจะมี X10 มีขับขอบแล้วก็เจฟินซะด้วย เหรียญที่เราจะได้แล้วก็จะได้เป็นชิป 300 XP เขาอยากได้อะไรอ่ะ มอนสีฟ้าเวล1กับมอน สีขาวเวล1หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราลองเลือกดู สีฟ้าเวล1แล้วก็สีขาวเวล1เดี๋ยวเราเอาตัวกากๆไปแลก ไอเทมได้แค่56เองเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นการย่อย ตัว monster หรือเปล่า อ้าว เราส่งไปแล้วทำไมไม่ได้ของ หรือว่าได้แค่นี้ อ๋อ เราก็น่าจะเอามาย่อยแล้วก็ได้เป็น EXP กับเงินมางี้ไหมสมมุติว่าเรามี monster หลายตัวอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะสำหรับ ตัวอื่นเนี่ย น่าจะต้องรอเลเวล5 level up สามารถมาแลก ของตรงนี้ได้ ก็จะมีโดรนมีอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะเพื่อน อันนี้ถ้าเราแลกเนี่ย มันจะได้ 60 แต่ไม่ได้เหรียญประสบการณ์นะ ประมาณนี้สามารถมาแลกตรงน้องเชอรี่ที่ท่าเรือได้นะ quest ต่อไปก็จะต้องไปจับมอนนะ คิดว่าน่าจะเป็นไอมอนเวล5หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ การเล่นตัวเกม Metal Valley นะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของระบบต่างๆที่เรายังไม่ได้พูดกัน ก็จะเป็นในส่วนของ Workshop นะ ซึ่งไอตัว Workshop เนี่ยเพื่อนสามารถมาซ่อมหุ่นตรงนี้ได้นะ ตรงคลังหุ่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเลือก หุ่นที่เราไม่ต้องการจะใช้เนี่ยก็ออกปาร์ตี้ได้นะ หรือว่าเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของการมิ้นเป็น NFT ไปขายนะ ซึ่งตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดให้ขายบนเว็บนะเพื่อนในตรงเนี้ยเนี่ยนำเข้านำออกเนี่ยคือเราสามารถซื้อแล้วก็เอาเข้ามาใส่ตรงนี้หรือว่าเอาออกไปขายตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็อันนี้ถ้าเพื่อนจะเปลี่ยนตัวที่จะเข้าปาร์ตี้นะเราก็เลือกได้เลยเลือกหุ่นก่อนแล้วก็เลือกสล็อตที่เราจะเอามาใส่นะประมาณนี้ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะแล้วก็จะมีในส่วนของ damage อะไรบอกตรงนี้แล้วก็เราสามารถเพิ่ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้นะจะเรียกสัตว์เลี้ยงหรือ monster หรืออะไรก็ได้นะเพื่อนแล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะ สำหรับระบบตัวเกมนะคะตอนนี้ก็มีให้เราเล่นประมาณนี้เลยนะเพื่อนก็ยังไม่มีในส่วนของการ earn นะสำหรับการ earn เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อน ฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับตัว Metal Valley นะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นเกมของคนไทยด้วยกันด้วยนะแล้วก็มีระบบ Cross Chain นะแล้วก็ระบบ Hybrid NFT ที่เขาเคลมนะคะว่าแบบต้องดีแน่แล้วก็ยังไม่มีใครที่ทำระบบนี้จะเป็นเกมแรกในประเทศไทยที่ทำระบบนี้นั่นเองนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเกม NFT ต่างๆนะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ see you บ๊ายบาย